กระสุนเวทยินพิเศษ คึก ยะ วายุอัศนี คลื่น ชิ โล่พลัง เอานี่ไปกินซะเจ้าหมูตอน เธอจะทำอะไรนะแม่มดริยู ถอยออกมา ฟุบ ปลิดชีพ พริบตา ฉึก สกิล ปลิดชีพพริบตา ถูกไล่หากวิญญาณของเป้าหมายมีขนาดใหญ่เกินไป สกิลปลิดชีพพริบตาจะถูกแทนที่ด้วยสกิลหมดสติ ฟุบ เอาชนะมอนสเตอร์บ้านั่นด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ว้าว อะไรล่ะนั่นน่ะ ฮึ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  ถึงจะไม่ค่อยเก่งเท่าฉัน แต่ก็พอใช้ได้ละนะ หืม มันได้ผลงั้นหรอ ฟิลาเดลเฟีย เคนซังตัน หัวหน้า ทำไมท่านไม่ฆ่าคนพวกนั้นล่ะ ไททันชอบกินวิญญาณของนักรบบริสุทธิ์มากกว่าขยะพันนี้ ฟบ เฮือ ฟบ ชุบ ชิ น่าขยะแขยง ไอ้พวกโง่นี่ไม่รู้วิธีควบคุมพลังของอีเทเคอร์ด้วยซ้ำ แต่จู่ๆก็โจมตีเรา ฟุบ อึก อา มันร้อน ช่วย มันร้อน เฮือ ตึง ชิ ค้นหาผู้ปลุกพลังที่กำลังควบคุมสิ่งมีชีวิตสกปรกพวกนี้ซะ หืม มันอยู่ที่ไหน ฟุบ มันอยู่นั่น ตึง ข้าจะฆ่าแกซะ ฟุบ บุกรุกจิตใจ ฟุบ ไป ไปฆ่าพวกพ้องของแกซะ พี่ เจ้านี่มันตายแล้วจริงๆงั้นหรอ ไม่รู้สิ นายน่าจะถามเธอนะ มันยังไม่ตาย มันแค่หมดสติไป เฮ้ ชักกี้ นายจะทำอะไรนะ ฉันมั่นใจว่าพ่อของฉันอยู่ในท้องของเจ้านี่ละ ไม่ได้ นายเข้าไปในท้องแล้วจะทำยังไงต่อล่ะ รอเดี๋ยวก่อนจะเข้าไป เอาสิ่งนี้ไปด้วย หือ ลูกหมูตื่นแล้ว เจ้าพวกนี้ข้าจะฆ่าพวกแกให้หมดทุกคนเลย ฟุบ มัน มันไม่ได้ผลทุกคนเตรียมตัวโจมตี ฟุบ โห teleport gate เคแคททำได้ดีมาก การผ่าตัดสำเร็จลุล่วง